เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Mini World Block Art กันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สำหรับใน part นี้เนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปเล่นมินิเกมกันนะครับซึ่งเขามีมินิเกมให้เราเลือกเล่นแบบโคตรเยอะเลยนะป่ะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับวิธีเข้าเนี่ยก็ให้เข้ามาที่หน้าเริ่มเกมนะครับเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดคำว่า map อื่นๆนะครับนี่เจ้าช่องสีฟ้าๆด้านล่างเลยนะครับจิ้มเข้ามาเลยครับผมพอกดเข้ามาแล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็จะเจอมินิเกมเยอะแยะมากมายให้เราเลือกเล่นเลยนะครับนี่มีทั้งเกมยิงปืนเกมหาของเกมตะลุยด่านนะครับหรือแม้แต่เกมแนวการ์ตูนนะครับพวก One Piece พวก Attack Titan เนี่ยก็มีให้เราเลือกเล่นด้วยเหมือนกันนะครับแต่ใน part นี้เนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมแนวยิงปืนกันนะครับนี่ให้เรากดค้นหาด้านล่างเลยเสร็จแล้วเราก็ search ชื่อนะครับคำว่า Mini Strike เข้าไปเลยนะครับโดยเมื่อเรา search เข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมี map Mini Strike นะครับให้เราโอ้โหมีหลาย map เลยท่านผู้ชมมีทั้ง map โอ้ยอันนี้มีการ Download ไปแล้ว หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เลยนะครับส่วนอันนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย ว้าวซึ่งแน่นอนนะฮะว่าผมเนี่ยมีโอกาสได้โหลดมาเล่นทั้งสองอันเลยนะครับแต่ว่าใน part นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะหยิบเอา map Mini Strike นะครับที่ชื่อเป็นภาษาไทยตัวนี้เลยนี่ เจ็ดพันเก้าร้อย Download นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นเจ้าตัวนี้กันดีกว่าบอกเลยว่าเฟี้ยวแน่นอนท่านผู้ชมนี่โดยวิธีการนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยกด Download ก่อนเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้โหลดนะครับกดสีเหลืองๆ Download ไปให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยให้ท่านผู้ชมนะครับกดเข้ามาที่หน้าเริ่มเกมเหมือนเดิมนะครับแบบนี้แล้วก็จิ้มมาทีนึงเสร็จแล้วเขาก็จะให้เราเลือกนะครับว่าจะเล่นแบบคนเดียวหรือว่าเล่นแบบออนไลน์นะครับซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าเกมยิงปืนมันต้องเล่นแบบออนไลน์นะครับเราก็จิ้มไปเลยครับผมเอาล่ะทีนี้มาที่หน้าตั้งค่านะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยเปลี่ยนชื่อห้องได้ด้วยเลือกจำนวนคนในการลงไปเล่นใน map นั้นได้ด้วยนะครับตั้งรหัสผ่านได้นะครับนู่นนี่นั่นสารพัดเลยนะครับแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องกดอะไรเลยก็ได้นะเพราะมันจะ auto มาที่หกคนอยู่แล้วนะครับเราก็สามารถกดเริ่มเกมได้เลยปึ๋งแล้วก็ยืนยันไปครับผมโอเคท่านผู้ชมพอเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีอธิบายนะครับวิธีการเล่นเกมเป็นภาษาไทยด้วยนี่เห็นไหมมีบอกนู่นนี่นั่นด้วยนะครับโอเคปิดไปก่อนเลยระหว่างนี้เนี่ยเราก็รอคนนะครับอุ๊ยเข้ามาสามคนแล้วท่านผู้ชมโหแป๊บเดียวเองนะครับมาแบบอย่างไวเลยสี่คนโอ้โหแป๊บเดียวเองท่านผู้ชมเอาล่ะผมขี้เกียจรอแล้วเดี๋ยวเรากดเริ่มกันเลยดีกว่านะครับนี่กดจิ้มไปครับผมแล้วก็รู้สึกว่าแมปนี้เนี่ยเขาจะมีปืนให้เราเลือกซื้อแล้วก็มีปืนฟรีด้วยนะมาก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอดูปืนฟรีก่อนนะครับกดมาที่กล่องจึ๊บจึ๊บเอากล่องนี้แล้วกันเดี๋ยวหลบหลบหน่อยแล้วก็กดคลิกขวาเลยครับผมโอ้โหมีปืนเยอะเลยเอาอันไหนดีวะเอาอันนี้แหละสีฟ้านะครับสวยๆโอเคจัดไปเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้อะไรมาเนี่ยได้ปืนอะไรมาเนี่ยอ่ะโอเคไม่เป็นไรนะผู้ชมเดี๋ยวเราจะเอาปืนนี้นี่แหละไปบู๊กันนะครับตอนนี้มีผู้เล่นอยู่ฝั่งละสองคนนะครับแหมแล้วก็ตรงนี้อะไรเนี่ยโอ้ตรงนี้เข้าได้นะครับเข้ามายืนเอ้ยเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมีคนวิ่งมาโอ้เขาใช้ sniper ด้วยเราแอบก่อน เราแอบก่อนโอ้เราเห็นแล้วนี่นี่สอยเก็บไปหนึ่งครับผมโอ้โห sniper อย่างเท่แหม เก็บปืนเขาไม่ได้ว่ะเฮ้ยผมก็อยากใช้ sniper บ้างเดี๋ยวขอเปิดกล่องสุ่มก่อนชึบแล้วก็เลือกได้ไหมอ๋ออันนี้เลือกได้กล่องนี้เลือกได้ท่านผู้ชมเอาไหนดีเอาอันนี้ดีกว่ากดไปเลยครับผมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวขอลองรูด sniper นี่ตัวนี้เลยเฮ้ยโอ้โหอย่างเฟี้ยวซูมเอ้าตาย <laughs> ตายตายเฉยโอ้โหโดนยิงจากตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับนี่นู่นไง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 เฮ้ยจะทันกินเขาไหม sniper เออโอ้ เออโอ้ยไม่ทันโอ้ยเขาเล่นปืนกลระยะประชิดอ่าโอเคเอาใหม่เราจะไม่ใช้ sniper แล้วท่านผู้ชมนี่เราจะเอาปืนกลแบบรัวๆเลยนะครับเอาตายแล้วโอ้โหเดี๋ยวนะแปลว่ามันมีคนดักที่จุดเกิดนะครับนี่ไงนี่ไงนี่ไงไอ้นี่โอ้โหเป็นงานเป็นงานต้องเจอแบบนี้โอเคทีนี้ฝั่งเราอ้าวเหลือผมคนเดียวโอ้ยออกไปหนึ่งตอนนี้กลายเป็นขนดกโดนลุมเฉยเออมาดิครับโดนลุมก็มาดิครับโอ้โหไม่กลัวหรอกฮะสองหนึ่งก็มาเลยนี่แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวฝั่งเขามีสองนู่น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 เฮ้ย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 โอ้โหตัวล่อตัวล่ออีกคนนึงโอ้ยเมื่อกี้ อาร์ พี จี โอ้โห <laughs> มึงเอา อาร์ พี จี มาเลยเหรอและไอ้นั่นอะไรนะมันถืออะไรถือกล่องเอาเฮ้ยมันขึ้นข้างบนได้เหรอเอาเอาไปไหนละ เอา เอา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  อะไรอะไรวะโอ้โหมีแอบด้วยอ่ะเกิดใหม่เดี๋ยวผมอยากขึ้นว่ามันคืออะไรวะเนี่ยชึบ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 เอาเอา โอ้ท่านผู้ชมเฮ้ยโอ้มันเป็นตัวสไลด์โอ้โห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  เก็บหมดเก็บหมดอุ้ยนั่นหนีนั่นหนีไอ้นั่นหนีเออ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 เรียบร้อยครับผมหัวแตกไปดิครับโอ้โหโอ้โห นี่มันคือสุดยอดโอ้โหไล่เก็บแหลกเดี๋ยวนะตกลงว่าเราไม่ได้เปลี่ยนปืนอุ้ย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 โอ้ตายท่านผู้ชมโอ้โหเรียบร้อยนะฮะแต่ว่าเก็บไปหลายตัวอยู่ขอดูสกอร์หน่อยโอ้สกอร์ผมเก็บไปเจ็ดตัวแล้วนะครับนี่เอ้ยอยากเปลี่ยนปืนว่ะเฮ้ยอยากเปลี่ยนปืนอันนี้อะไรเนี่ยอาก้าเหรอปืนอาก้าเอาเดี๋ยวลูกกระสุนหมดเออจืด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 โอ้โหอาก้ามันยิงไม่ค่อยโดนเลยท่านผู้ชมมันดีดนะครับเฮ้ยอาก้ามันดีดว่ะเดี๋ยวนะขอดูปืนอื่นเอาเอาเดี๋ยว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 ปืนอื่นปืนอื่นชึบมีอะไรมั่งเนี่ยเดี๋ยวนะมีผมเห็นเขาใช้ อาร์ พี จี ด้วยเขาเอามาจากไหนกันโอ้ยมีปืนกลตัวนี้ด้วยท่านผู้ชมแล้วก็อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยตัวนี้เหรอไม่ใช่นี้สไนเอาแปลว่าช่องปืนผมเต็มว่ะเดี๋ยวนะขอดูก่อนอันนี้เป็นอันนี้เอาแทนมีดก็แล้วกันนะครับนี่มาครับผมชึบอ่าเพิ่มแม็กหน่อยนะฮะแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่าชึบเอ้ยเอ้ยไปไหนไปไหนไปไหนอยู่นู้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 นไปไหนละไปไหนละ <laughs> มันหนีไปไหนแล้วเอ้ยโอ้โหอยู่นู่นอยู่นู่นนู่นนู่นเออเรียบร้อยโอ้โหมีคนขึ้นไปแอบข้างบนด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมี sniper แอบส่องอยู่ข้างบนโอ้โหแล้วยิงไม่โดนด้วยเออเออเรียบร้อยครับผมเก็บไปแล้วนะฮะนี่โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นในร้านค้าเขามีเอ่อเขามีปืนให้เราซื้อด้วยนะอ่าโอ้โหตายว่ะไม่ทันนะครับชึบอ่าทีนี้เดี๋ยวขอดูร้านค้าหน่อยโอ้เขามีปืนให้เราซื้อด้วยท่านผู้ชมอุ้ยตายแกโอ้โห ไม่ทันได้ดูของเลยมามาเล่นกันอย่างนี้ใช่ไหมเล่นกันอย่างนี้ใช่ไหมเอา เปลี่ยนปืนทีไรต้องมานั่งโหลดกระสุนใหม่ทุกทีเลยวะอยู่ไหนกันเนี่ยโอ้โหไอ้นี่แม่งมาดักฆ่าเนี่ยกระสุนก็หมดเออตายไปดิตายไปดิตายสองไปดินี่โอ้โหรีบกันสุดๆไอ้พวกนี้ชึบอ่ะเดี๋ยวแอบก่อน ขอแอบก่อนอ่ะเห็นแล้ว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 อะจื้ออะจื้อจะหนีไปไหนไอ้แสบไอ้แสบ <laughs> ไอ้แสบโอ้โหวิ่งเร็วมึงวิ่งเร็วจังวะเออเฮ้ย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 หัวโดนหัวไปนัดนึงเมื่อกี้เกือบตายเกือบตาย เกือบตายเรียบร้อยครับผมโอ้โหหลบเก่งเหลือเกินแล้วก็อีกคนนึงไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยผมหาอีกคนไม่เจอว่ะเดี๋ยวผมเอาอันนี้ดีกว่านี่ปืนกลเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนกระสุนทีนึงเอ้าโอ้โหจังหวะกดเปลี่ยนกระสุนมาโอเคมาอีกทีนึงนะครับแม่แก้มือหน่อยแก้มือหน่อยโอ้ยอยู่ข้างในไอ้นี่แอบไอ้นี่แอบโอ้โหทำเนียนทำเนียนมา มาเราก็เนียนได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแอบเนียนหน่อยขอแอบเนียนหน่อยเอ้ยมันจะมีคนเห็นไหมเนี่ยก่อนอื่นเลยเฮ้ยโอ้โหจะเปลี่ยนกระสุนไม่ทันละชึบจึ๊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 บโอ้โหไม่ทันนะฮะมาทางข้างหน้าข้างหลังเลยท่านผู้ชมไปลุย let's go อีกทีนึงชึบจึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่นี่เอากระสุนหมดโอ้โหเออโดนไปดีครับโดนไปดีครับแล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปบุกแล้วว่าเออเราจะปล่อยเขาบุกฝั่งเดียวไม่ได้นะเราต้องไปบุกบ้างแล้วนะตอนนี้นี่อยู่ไหนเอ่ยชึบโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเออ เอามึงไม่ตายมึงไม่ตายโอเคส่วนอีกคนนึงผมเห็นวิ่งไปทางนู้นนะครับนู่นเฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งเข้าป้อมแล้วว่ะเฮ้ยวิ่งเข้าป้อมนู่นโอ้ดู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 โอ้โหเรียบร้อยไม่ทันเขานะครับโอเคมาอีกรอบนึงนะผู้ชมเฮ้ยเล่นไปเล่นมาเพลินเฉยเออเจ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 อ <laughs> สองลุมหนึ่งกระสุนกูก็หมดมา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 เจอหน่อยเจอหน่อยแอบอีกแล้วเหรอเออเออแอบอีกแล้วเหรอแอบอีกแล้วเหรอ แอบอีกแล้วเหรอเฮ้ยมีตัวดักโอ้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 โหเขาจะมาตุ๋ยหลังโอ้มีตัวล่อหนึ่งตัวตุ๋ยหลังหนึ่งตัวนะครับนี่โอ้โหเก็บสองอีกแล้วฮะเฮ้ยผมฆ่าไปโอ้โหสิบเก้าตัวท่านผู้ชมเฮ้ยฆ่าเพลินมากนี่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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวแม็กแม็กแม็กหมดแม็กหมดจึ๊บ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  มึงมึงขยันวิ่งจังวะเออโอเคตายไปอีกหนึ่งนะฮะ เล็กตัวอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยตัวขึ้นข้างบนโอ้โหมันเอา อาร์ พี จี มาเล่นอีกแล้วเออเออแล้วกระสุนโคตรดีดโอ้ยกูยิงไม่โดนเลยโอ้เออโอ้โหตายท่านผู้ชมตายนะครับมามามา มากำลังเพลินนี่เหลือกี่นาทีวะเนี่ยกว่าจะจบด่านโอ้โหสามสิบหกนาทีโอ้แม่เจ้าโอ้ด่านมึงด่านมึงนานแท้เออแล้วก็มาดิครับมาดิครับไปไหนแล้ววะเฮ้ยนี่ขนาดเล่นกันแค่สามคนเองนะยังมันขนาดนี้เลยนะท่านผู้ชมไม่อยากจะคิดนะครับว่าถ้าเล่นกันแมปหนึ่งแบบเยอะๆฝั่งอะไรเยอะๆเนี่ยจะมันขนาดไหนนะครับนี่โอ้โหยิงเพลินมากยิงเพลินมากอีกคนนึงหายแล้วเฮ้ย หายหายไปไหนคนนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นเออเออเรียบร้อยอีกคนนึงน่าจะซื้อปืนอยู่ป่ะไม่ให้ซื้อไม่ให้ซื้อเออเอาดิไม่ให้ซื้อไม่ให้ซื้อชึบเขาไม่เห็นเราเขาไม่เห็นเรามันแบก อาร์ พี จี นู่นละมันแบก อาร์ พี จี เอามันเห็นแล้วเว้ยมันเห็นแล้วเว้ยจึ๊บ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 โอ้เรียบร้อยหูกว่าจะตายเฮ้ยยิงหัวหลายดอกเหมือนกันนะเนี่ยอยู่นู่นอยู่นู่นเขาหมุนหาเขาหมุนหาเขาหมุนหา เออโอเคออกไปหนึ่งแล้วนะครับโอ้โหเหลือหนึ่งหนึ่งเองโอ้โหไม่มันเลยกำลังเพลินเลยท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเราเก็บอีกสักตัวสองตัวนะครับเดี๋ยวเราก็จะออกแล้วล่ะเพราะว่าคนออกไปแล้วนะครับเหลือสองคนมันเริ่มไม่หนุกแล้ว เอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้ก็คือแมปมินิเกมที่มีชื่อว่า Mini Strike นั่นเองนะครับและสำหรับใครนะครับที่สนใจจะ Download เจ้าเกม Mini World Block Art มาเล่นด้วยกันกับผมเนี่ยผมก็ได้เอาลิงก์ Download ของเจ้าเกมตัวนี้แปะไว้ให้ที่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและที่สำคัญเนี่ยไม่ได้มีแค่ลิงก์ Download อย่างเดียวนะครับใต้คลิปเนี่ยยังมีทั้งลิงก์แฟนเพจลิงก์ TikTok นะครับแล้วก็ลิงก์ช่อง YouTube ของเกม Mini World ที่เป็น Official เลยอีกด้วยนะครับและสุดท้ายนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับก็อย่าลืมเลื่อนลงไปที่ใต้คลิปแล้วก็ช่วยกันนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม